สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมชอนชวิตการนะครับ มีคนเคยบอกมานะครับว่ารูปภาพหนึ่งรูปภาพเนี่ยสามารถแทนความหมายได้หลายความหมายเลย แล้ววันนี้ครับผมมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาดูรูปภาพ แล้วก็มาแชร์ memory ของผมที่มีกับภาพนั้นหรืองั้นตอนนี้ไปดูรูปแรกกันเลยครับ อุ้ยล่าสุดเลยนี่นาไปมาลดีฟมาครับ บรรยากาศดี ฟ้าดีแล้วก็ ซิกแพคดีนะซิกแพคดีนะ <laughs> ต้องขายต้องขายแบบนี้แหละทริปนี้ร้อนครับ แล้วก็กลับมาก็ป่วยเลย แต่ว่าเหมือนฮึดพลังทุกอย่างเพื่อที่จะไปที่มาลดีฟแล้วก็ไป service ภาพสวยๆ มาให้แฟนๆ เพราะในคอมเมนต์ก็คือกรี๊ดกร๊าดและหิวสุดๆ เพราะฉะนั้นมันจะ service ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นรอชมได้เลยครับ ไปต่อภาพที่สองเลยครับ โอ้ อันนี้เป็นละครเวทีครับที่เพิ่งเล่นไปล่าสุด ช่วงที่ผ่านมามีโอกาสได้กลับไปเล่นละครเวทีอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ช่อง Ch7HD หลายๆท่าน มาให้กำลังใจอย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบนะฮะคือผมเองเนี่ยก็จบมหาลัยมาด้านนี้อยู่แล้ว ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปเล่นนานมาก ข้อดีของละครเวทีอย่างนึงครับคือคุณอยู่บนเวทีประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะโดยที่คุณไม่สามารถที่จะคัดตัวเองได้ หรือแม้กระทั่งแบบเวลาเราเล่นอยู่แล้วมีใครพลาดอะไร หรือเราเองพลาดอะไร มันต้องหา วิธีที่จะไปต่อมันให้ได้อะเพราะว่าคุณคุณเป็นตัวละครนั้นเนาะอยู่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะการได้เบรกมาเล่นละครเวทีมันทำให้ผมได้ฝึก acting อยู่ตลอดเวลาด้วย ไปกันต่อภาพที่สามเลยครับ โอ้ อันนี้เป็นคู่ขวัญที่ผมรักที่สุดนะครับนั่นก็คือน้องเจด้ากับรายการเสียงจากหลุมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือรายการนี้เนี่ยเขาคัดผู้ที่มาเล่าเรื่องในรายการเนี่ยได้ดีมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเองอ่ะมันทำให้เรานั่งฟังอยู่ในห้องส่งเรายังขนลุกเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เขาได้เจอมากับตัวเองแล้วเขามาเล่าให้ให้ฟังโอ้โหมันน่ากลัวนะเรื่องที่เขาเจอแต่ละคนหรือเสียงจากหลุมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผีอย่างเดียว มันก็เป็นเรื่องทั้งอะไรที่มนุษย์เราอธิบายไม่ได้ บางคนเจอเรื่องเล่นของมาหรืออะไรมาแล้วเราฟังแล้วเราแบบโห บนโลกนี้หรือในยุคปัจจุบันนี้มันยังมีคนที่เจออะไรแบบนี้อยู่อีกทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรงนะฮะทางโซเชียลมีเดียของช่องเจ็ดนะฮะ ได้ขนลุกไปพร้อมๆกับผม ไปรูปสุดท้ายครับผม นี่ต้องเป็นรูปนี้อยู่แล้วแหละละอองเทศครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางช่อง Ch7HD ตอนแรกที่รู้ว่าจะเล่นค่ายพี่เติ้ลก็ดีใจมาก เพราะว่าอันดับแรกเลยคือค่ายพี่เติ้ลเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องแบบบทบาทพระนาง ความดราม่าเข้มข้น หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องลุคหรือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีพลาดแน่นอนอยู่แล้ว พอเราเจอคนที่เขาตั้งใจทีมงานที่ตั้งใจอย่างเงี้ยเราจะไม่ยอมปล่อยให้แบบว่าเขาต้องทำงานเพียงคนเดียวอ่ะเราในฐานะนักแสดงเราก็ต้องทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นไปอีก และเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเล่นกับน้องใหม่ หรือแบบใครอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เราเนี่ยอยากที่จะช่วยเขามากขึ้นไปอีก ซึ่งนี่คือข้อดีของการได้ร่วมงานกับค่ายพี่เติ้ลแล้วเราในฐานะนักแสดงเราอ่านบท ทุกตอนเรารู้แล้วว่าเขาเขียนมาแบบนี้เขาต้องการขายอะไร เวลาเวลาไปตัดเนาะแล้วเวลาไป on แต่ละวัน เราก็ยิ่งพยายามอยากที่จะ service แฟนๆไปให้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับก็ ละอองเทศฝากด้วยครับ เพราะว่าผมเองในฐานะนักแสดงเล่นแล้วยังมีความสุขเลย คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็จะมีความสุขแล้วก็ลุ้นไปกับดอลลี่แน่นอนครับ
มาแล้วจ้าหลักฐานชิ้นสำคัญที่เตรียมพามนวิภาเข้าคุก นั่นก็คือเหล็กสามขาที่โบเบญจสิริใช้ฆ่ากีตาร์สิริพิษในละครเล่มยุรา นี่คือหลักฐานที่ทุกคนเสี่ยงสุดๆ เพื่อให้ได้มาค่ะ และเมฆจุติจะนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ติดอยู่ ไม่รู้ว่าจะใช้ในคดีได้หรือเปล่า ต้องลุ้นพร้อมกันนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายเหล่านักแสดงก็ใจหายสุดๆ เพราะทำงานร่วมกันมานาน พร้อมฝากแฟนๆติดตามจนถึงตอนจบค่ะ
เป็นนางเอกที่แบบว่าทำงานด้วยแล้วรู้สึกแบบสบายใจมากแล้วก็รู้สึก happy มาก เพราะว่า เขาเป็นคนที่น่ารักเป็นคนง่าย ๆ เป็นคนอะไรก็ได้ แล้วก็มีฝีมือนี่ชอบมาก
เรื่องหน้านะคะ หนูแนะนำ ให้พี่ภูมิเล่นกับแอนนากึกเหมาะมากสองคนนี้อยู่ด้วยกันคือโป๊ะบะโป๊ะปะตลอดเลย
การร่วมงานครั้งแรกที่มีหลายอารมณ์มากเลยค่ะ
มีอารมณ์อะไรบ้าง มีอารมณ์อะไรบ้าง
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำเลย
เฮ้ยอย่าหยิกน้องดิเฮ้ยคุณหยิกน้องนะคุณหยิกน้อง
มีความสุขจนน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับน้องน้องเป็นเด็กที่เวลาตั้งใจแล้วเราก็เล่นดีแบบ ไม่ติดติดขัดขัดได้ลงได้หรอกอะไรเงี้ยดีชอบชอบ
ชมกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ กลับมาช่วงนี้ยังมีข่าวบันเทิงรออยู่ไปชมกันเลยครับ
มาที่สาวสวยแซ่บส้มโอชมพูนุชที่กำลังทำให้แฟนละครพื้นบ้านแม่ปลาบู่หมั่นไส้หนักมาก กับบทบาทของคณิตถีคุณแม่ตัวแรงของสาวอ้าย ที่นาทีนี้ใครก็หยุดความร้ายของเธอไม่อยู่ค่ะส้มโอบอกนี่เป็นการเล่นละครพื้นบ้านครั้งแรกด้วยบทที่ท้าทายมากๆ เลยตั้งใจถ่ายทอดบทบาทนี้ให้ดีที่สุดพร้อมขอบคุณแฟนๆกับกระแสตอบรับที่พีคจากละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เกินคาดค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาเล่นละครพื้นบ้านแบบนี้ แล้วก็รู้สึกมันมีความยากนิดนึง แต่ว่ามันก็สนุกค่ะ สนุกแล้วก็รู้สึกว่าคนดูมี feedback ที่ดีมากๆค่ะ หนูว่าด้วยการปรับเปลี่ยนบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น มันเลยทำให้ละครมันมีแบบอรรถรสยากมากนะ เอาดีๆวันแรกเหมือนยังหาตัวเองไม่เจอว่าหนูต้องเล่นประมาณไหน ยังยังงงๆกับตัวเองอยู่ สุดท้ายก็คือพยายามจูนอ๋อเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเค เข้าใจ ก็คือหลังจากนั้นก็คือแบบ flow เลยเล่นได้เลย สนุกค่ะ มันด้วยนักแสดงทุกคนที่เขาพยายามส่งให้เราด้วยมันทำให้เล่นแล้วมันสนุก แล้วก็ทีมงานน่ารักมากเขาก็พยายามแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยบอกแล้วไงว่าไปทำงานบ้าน ตีเองให้หลังลายเลยคอยดู ประมาณนี้ อุ้ยไม่ได้เป็นแบบนี้ <laughs> สำหรับตัวคณิตถีนะคะ ส้มก็พยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ถึงแม้ว่าในจอมันจะแบบไร้กาจนะคะ แต่ว่าตัวจริงผมเป็นคนน่ารักนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยอย่าเพิ่งเกลียดนะคะ เพราะว่ามันยังมันยังมันยังมีบทที่ให้เกลียดมากกว่านี้อีกค่ะ รอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ตามมาดูความร้ายกาจของคณิตถีกันต่อในละครแม่ปลาบู่ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ ไปกันต่อที่ความเซ็กซี่ล่าสุดของนางเอกการ์ตูนนัชชาที่ up level ความร้อนแรงให้เขาใหญ่รับซัมเมอร์กับแฟชั่นเซตนี้ ตูนบอกไม่เคยไม่เคยลงรูปเซ็กซี่ขนาดนี้มาก่อนในโซเชียล เพราะบรรยากาศสวยๆเป็นใจก็เลยถ่ายรูปชุดว่ายน้ำท้า sunset ไปเลยค่ะ และทุกรูปได้ผ่านการสกรีนจากคุณแม่มาแล้วเรียบร้อย แฟนๆตามไปกดหัวใจความเซ็กซี่ให้สาวการ์ตูนกันได้เลยนะคะ
ปกติเราไม่เคยลง ไม่เคยลงอะไรที่เป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่จะมีแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่พออันนี้ก็ ขออนุญาตแม่ก่อน แม่ลงได้ไหมแต่แม่ก็แบบ ลงลงไปเถอะ แต่ว่าบางรูปก็แบบแม่ก็ไม่ให้ลงแบบเกินไปเกินไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออต้องผ่านสแกน ไม่เคยลงเลยขอลงบ้างเหอะอะไรอย่างเงี้ยสร้าง engagement ใน ไอ จี หน่อยนิดนึง เพราะว่าก็ลงแต่แบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาใหญ่พอดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ลองดูดีกว่า แล้วแบบก็ feel แบบใน ไอ จี ก็ไม่มีอะไรแบบน่าสนใจเท่าเท่าไหร่ ประจวบเหมาะกับที่ว่าเออ location สวยด้วย ใช่ในสายตาคนอื่นอะคือแบบก็ทั่วไปแต่สำหรับเราอะคือแบบมันยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราเราไม่เคยลงอะไรแบบนี้อะอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยหรอ เออ อันนี้เพิ่งมีนาเมษาเมษาเดือนเกิดด้วย อุ้ยจะขนาดไหนต้องรอติดตามนะคะ
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานละครของสาวการ์ตูนก็รอชมความแอคชั่น comedy ของเธอคนนี้กันได้ในละครรักร้ายสายลับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
รวมพลังหยุดเผาหยุด พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อคนไทยหายใจได้เต็มปอด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ